สวัสดีครับ ทุกท่านเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านเจาะลึกลงไปอีกขั้นว่าคำว่าบัณฑิต หรือกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ในทางพุทธปรัชญา เรามีชุดคุณสมบัติที่เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม 7 ครับ นี่ไม่ใช่แค่ checklist ของการหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แต่คือคุณสมบัติของ mentor หรือผู้ชี้แนะทางจิตวิญญาณครับ ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมาก ระหว่างเพื่อนแท้หรือ peer ตามมิตตสูตร ที่เน้นเรื่องความจริงใจและความเสียสละ กับกัลยาณมิตร หรือ mentor ตามหลักธรรม 7 ประการนี้ครับ ที่เน้นบทบาทของความเป็นครูและต้นแบบ เช่น ความเป็นผู้ที่น่ารัก สบายใจเมื่อเข้าใกล้ ปิโย เป็นที่เคารพ ครุ และสามารถอธิบายเรื่องลึกซึ้งให้เข้าใจง่าย คัมภีรัญจะกัตถังกัตตา ทำไมเราถึงต้องมีคนเหล่านี้ในชีวิตครับ เพราะพุทธศาสนามองว่ามิตรภาพคือปัจจัยภายนอกที่ทรงพลังที่สุด ในการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองครับ ลำพังตัวเราเองอาจมองไม่เห็นจุดบอดของตัวเอง แต่กัลยาณมิตรจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความจริง และช่วยดึงศักยภาพของเราออกมา ความยอดเยี่ยมของหลักการนี้คือมัน timeless หรือไร้กาลเวลาครับ ในโลกยุคใหม่ เราสามารถนำกัลยาณมิตรธรรม 7 มาเป็น soft skill ในการบริหารคนได้ หัวหน้างานที่เป็นกัลยาณมิตรจะสร้างศรัทธาในองค์กร ครูอาจารย์ใช้เป็นจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อสร้างลูกศิษย์ที่เก่งและดี หรือแม้แต่ในวงการจิตวิทยาการปรึกษา คุณสมบัติเหล่านี้คือหัวใจของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้รับคำปรึกษาครับ บทสรุปของเรื่องนี้คือ ความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งในทางโลกที่วุ่นวาย และในทางธรรมที่สงบเย็น ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้เพียงลำพังครับ แต่เริ่มต้นจากการมีกัลยาณมิตรเป็นรากฐาน และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ การที่เราพัฒนาตนเองให้เป็นกัลยาณมิตรแก่ผู้อื่นด้วยครับ